สวัสดีครับพบกับผมมิกนะครับจากช่อง khunmickchannel นะครับวันนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่ที่ทุ่งนานะครับที่นาของผมครับนี่ครับ ผมมาหาปลาครับเป็นปลาขึ้นนะครับเพราะว่าฝนตกค่อนข้างที่จะหนักครับทำให้น้ำท่วมนะครับบริเวณรอบๆครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นสระนะครับสระที่เลี้ยงปลาปล่อยปลานะครับเป็นปลาช่อนปลาดุกมีเยอะเลยครับ ผมจะพาทุกคนมาหาดูครับว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะลอง สำรวจดูบริเวณใกล้ๆรอบๆนะครับ นั่นนี่ปลาช่อน ได้แล้วครับหนึ่งตัว เป็นปลาช่อนตัวใหญ่ครับนี่ครับ สงสัยขึ้นมาจากสระแน่นอนครับเป็นปลาช่อนครับโอ้โหไข่เต็มท้องเลยครับ เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์มาใส่ปลาก่อนนะครับ นั่นเจอแล้วครับอีกตัวหนึ่ง มันหมานครับมันหมานวันนี้ นั่นไปดูครับไปดูนี่ ปลาช่อนครับเป็นปลาช่อน อุ้ยเดี๋ยว อุ้ย โอ้ย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าปลามันขึ้นมาได้ยังไงสระตรงไหน สองตัวเป็นที่เรียบร้อยครับสองตัวนะครับมันมาครับวันนี้ครับ นั่นอีกตัวหนึ่ง โอ้โห จับยาก อุ้ย สามตัวแล้วครับโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นสระนะครับสระที่ปลามันขึ้นมานะครับเป็นสระตรงนี้นะครับ น้ำค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ แน่นอนก็ต้องมีปลาอยู่แล้วเพราะว่าฝนตกหนักมากครับทั้งคืนทั้งวันนะครับ ทำให้น้ำท่วมตรงนี้นะครับ ผมจะลองไล่ดูตามหลังครับ เฮ้ย เฮ้ยปลา เห็นไหมครับ ดำๆตะพุ่มตะพุ่มอยู่ในน้ำ อุ้ย โอ้ โอ้ตัวใหญ่ ใหญ่มากครับ โอ้โอ้ยลุดลุดเอาใหญ่ โอ้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่ โอ้ เราก็เอาถังสีก่อนครับ นี่ดู ปลาช่อน ตัวยังใหญ่ ผมต้องมาดูก่อนเพราะว่าผมกลัวคนอื่นมาแอบจับนะครับตอนกลางคืน มันไหมครับ ไหนวะ เอาหายไปไหนแล้วครับ มีตัวหนึ่งอยู่ในนี่ครับนี่ดำๆอยู่นะ ไหนวะ ต้องรอสักพักให้ มันโผล่ครับทุกคน นั่นนี่ นี่ โอ้ เป็นปลาช่อนครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมา นั่นอีกตัวครับอีกตัว โอ้โห คาหนังคาเขาเลย โอ้ ตัวหนึ่ง สองตัวเลยครับตัวรอบนี้สองตัวเลยครับ เจออีกแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับตัวใหญ่รอบนี้ อยู่ในน้ำ มันไปแล้วครับมันไปแล้ว โอ้ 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 ครับคลิปนี้นะครับถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอาปลาที่จับได้ตรงนี้นะครับที่มันขึ้นมาครับปล่อยลงสระคืนนะครับเพราะว่า ผมยังจะไม่เอาไปทำอาหารนะครับผมจะปล่อยให้มัน อุดมสมบูรณ์โตกว่านี้ก่อนครับ ครับ ผมจะปล่อยลงสระคืนนะครับ ไปเลย นี่นะครับ ปล่อยให้เขาอยู่ ที่เดิมคืนนะครับ ถ้าผมไม่จับก็อาจจะมีคนอื่นมาจับกลางคืนต่อนะครับ